บัดนี้วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ข้าพเจ้านายสุชาติ อินอาราม ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi.
บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ <coughs> บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา <coughs> บทที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตโขจตุนนังสุทธาวาสกายิกานัง เทวานังอัตเอตทะโหสี อายังโขภควาสักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสสนายะภิกขุสังฆัญจา ยันนูนามยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวา ภะคะวะโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยมาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภรวา ปุริโสสัมมันชิตังวา พาหังปสาเรยะปสาริตังวา พาหังสัมมินเชยะ เอวเมวะสุทาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตา ภะคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตัง อัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตา ภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถัง อภาสิมหาสามโย ปะวนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตัมหะอิมังธัมมสมยัง ทักขิตาเยวะอปาราชิตสังคันติ อัตโขอปาราเทวตาภะคะวะโต สันติเกอิมังคาถัง อภาสิตัตระภิกขโว สมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุ สารถีวาเนตานิคาเหตวา อินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปาราเทวตาภะคะวะโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวา ขีลังเชตวาปะลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเต จลันติสุธาวิมาลาจักขุมตาสุทันตา สุสูนาคาติ อัตโขอปาราเทวตาภะคะวะโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธัง สารนังคตาเสนเตคมิสันติ อปายภูมิงปหายะ มานุสังเทหังเทวกายัง ปริปูเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเว ทัสสสุโลกธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหติตถาคตัง ทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุง อตีตมัฏฐานังอรหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตา อเหสุงเสยยถาปิไมหัง เอตระหิเยปิเตภิกขเว ภวิสันติอนาคตมัฏฐานัง อรหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหัง เอตระหิอาจิกิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกัง มานะสิกโรธาภาสิสามีติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโต ปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจา สิโลกามนุกัสสามิยัตถะภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมานสาทุทาวิปัสสันนมนาวิลา ปิโยปัญจสเตยัตตวาวเนกาปิลวัตเว ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปามะกรุงสุตตวาพุทธศาสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณังอมนุสานทัสสนัง อัปเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอัตสัตตริง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสานมัทธสุง อัปเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาภุตาอหุง ตัญจะสพังอภิญญายะวะวะขิตวานจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสาเนระเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพพโส สัตตสหัสสาวยขาภุมมาคาปิลวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโต วันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมาวตา ยักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิจเจเตโสรสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติงวนัง กุมภิโรราชคาหิโกเวปุลลัสสานิเวสนัง ภิโยนังสัตตสหัสสังยักขานังปายิรุปาสติ กุมภิโรราชคาหิโกโสปาคาสามิติงวนัง ปุริมันจาทิสังราชา ทาตารัตโถปัสสาสติคันทัพพานังอธิปติ มหาราชายสัจจิโสปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสามิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมพันธานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสามิติงวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปักโขภาสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสามิติงวนัง อุตตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสามิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตารัตโถทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตทันละมานาอัตถังสุวเนกาปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหา จันทโนกามเสโถจา กินนุคันทุนิคันทุจา ปานาโทโอปมัญโยจา เทวสูโตจะมาตาลีจิตตเสโนจะกันทโพ นาโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริวัจสา เอเตจันเยจาราชาโน คันธัพพาสหราชุภิ โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สามิติงวนัง อัฏฐาคูนาสภานาคา เวสาลาสหตัจฉกา กัมภรัสสตราอาคู ปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตตรัฏฐาจา อาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโณมหานาโคโสปาคาสามิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติ ทิพพาทิชาปขีวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนมัชฌปัตตา จิตตราสุปันนาอิติเตสมามัง อภยันตทานาคาคราชานมาสี สุปันนโตเขมมะกาสีพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปวาหายันตา นาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะ สมุทังอสิราสิตา ภาตโรวาสวัสเสเตอิทธิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสา เวปจิตติสุจิตติจา ปหาราโทนมุจีสหะ สตัญจะปริปุตตานัง สัพเพเวโรจนามากาสันไนหิตวาภลิงเสนัง ราหูพัทธมุปาคโมงสามโยธานิภัตตันเต ภิกขูนังสามิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสสาสหะ เมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสามิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะ อาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรกิตา นักขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทวลาหกา วสุนังวาสโวเสโถสักโกปาคะปุรินทโท ทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชลมัคขิสิขาริวะ อริตกาจโรชาจาอุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจาอัจจุตาจาอเนชกา สุเรยารุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสิโน ทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิทธาปทูสิกาอาคู อาคูมโนปทูสิกา อาถาคูหารโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปารคามหาปารคา อาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณา อาคูเวคานาสาสหะ โอทาตะไคหาปโมกขา อาคูเทวาวิจักขณา สัทธามัตตาหารคชา มิสกาจายสัสสิโน ฐานะยังอาคาปชุนโน โยทิสาอภิวัสสติ ทาเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสามิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามา กัตถกาจายสัสสิโน สัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคู อาถาคูปารนิมมิตา ทาเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุง เยจันเยสทิสาสหะปวุฒาชาติมัคขขีลัง โอคาตินนามนาสวัง ทักเขโมคาตรังนาคัง จันทังวะอสิตาสิตัง สุพรหมาปรมัตโตจะ ปุตตาอิทธิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะ โสปาคาสมิติงวนัง สหัสสะพัมมโลกานัง มหาพรหมาภิติทติ อุปาปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยสัสสิโส ทาเสฏฐะอิสราอาคู ปัจเจกวาสวัตติโน เตสัญจะมัจจโตอาคา หาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเว สะพรัหมะเก มาระเสนา อะภิกามิ ปัสสะ กัณหัสสะ มันทิยัง เอถะ คัณหะถะ พันธะถะ ราเคนะ พันธะมัตถุโว สะมันตา ปะริวาเรถะ มาโว มุญจิตถะ โกจินัง อิติ ตถะ มหาเสโน กัณหาเสนัง อะเปสะยิ ปาณินา ตะระมาหัจจะ สะรัง กัตวานะ เภระวัง ยะถา ปาวุสสะโก เมโฆ ธะนะยันโต สะวิชชุโก ตะทาโส ปัจจุทาวติ สังกุฏโธ อะสะยังวะเส ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวานะจักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต มาระเสนา อะภิกขันตา เตวิชานาถะ ภิกขะโว เตจะ อาตัปปะมะการุง สุตวา พุทธัสสะ สาสะนัง วีตะราเคหิ ปะกามุง เนสังโลมัมปิ อิญชะยุง สัพเพวิหิตาสังคามา ภยาตีตายสัสสิโน โมทันติ สหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตตาติ